เที่ยวนี้ก็ต่อสู้แต่เที่ยวนี้สู้หนักกว่านะสู้ทั้งในศาลสู้ทั้งนอกศาลแล้วก็มีพยานอย่างเอกสารล่าสุดที่มาจากนักวิชาการอาจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์เนี่ย
ฮะ
เหมือนกับเป็นไพ่ใบสำคัญอีกใบหนึ่ง
แต่เขาไม่
นะ
ทางศาลเขาไม่ว่างั้นเลย
เอาละแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยอย่างที่พี่โก้บอกไปเนี่ยเที่ยวนี้ศาลท่านก็ดูจาก หลักฐานต่างๆมันเพียงพอที่จะนำไปสู่การวินิจฉัยได้แล้ว
อืม
ดังนั้นเที่ยวที่แล้วก็สู้เที่ยวที่นี้ สู้หนักกว่าแต่ไปไม่ถึงฝัน
อืม
นั่นคืออยากจะให้มีการเปิดไต่สวนคดีแต่ศาลท่านไม่อนุญาตแล้ว
อืม อืม
พอไม่อนุญาตอย่างนี้ปุ๊บนัดฟังคำตัดสิน
ฮะ
ย้อนไปดูคดีเก่ายุบพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายตอนนั้นนั่นคือเรื่องที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคณเวลานั้น
ฮะ
ให้พรรคยืมสตุ้งสตังค์
อืม
ก็ดูเหมือนจะ100 กว่าล้าน
อืม
นะฮะพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองเขาจะกำหนดไว้เลยว่ารายได้พรรคการเมืองมาจากไหนบ้าง
อืม
ปรากฏว่าไม่มีวงเล็บไหนที่บอกว่ามาจากการกู้เงินที่จะเอามาทำกิจกรรม
อืม อืม
บริจาคได้แต่ถามว่าทำไมคุณธนาธรไม่เลือกบริจาคทำไมต้องใช้คำว่าให้พรรคกู้ก็เพราะว่าบุคคลก็ดีนิติบุคคลก็ดีจะบริจาคให้พรรคการเมืองได้ต้องไม่เกินวงเงิน10 ล้านบาท
อืม อืม
แต่นั่นมัน100 กว่าล้าน
อืม
ก็ต้องใช้วิธีการอื่นนั่นก็คือให้กู้โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยอีกต่างหาก
อืม
เพราะนั้นเรื่องนั้นก็จบไปยุบพรรคอนาคตใหม่พร้อมกับตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ใครต่อใครที่ศาลท่านได้พิจารณาตามคำขอของกกต.
อืม
ตัดภาพกลับมาเร็วๆนะยุบพรรคก้าวไกลในครั้งนี้ที่บอกว่าซับซ้อนก็เพราะว่ามีศาลตั้งต้น ศาลตั้งต้นก็คือนโยบายของพรรคก้าวไกลที่เสนอให้มีการแก้ไขมาตรา 112 บรรจุไว้เป็นนโยบายแล้วก็รณรงค์มาตลอดก็มีผู้ไปยื่นร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบว่านี่คือเป็นการล้มล้างเข้าข่ายการล้มล้าง
อืม อ่า
โอ้โหคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่3หรือว่าที่เท่าไหร่
3/2567
นั่นแหละละเอียดยิบเลย
อันนั้นคือสั่งยุบพรรคใช่ไหม
ครับ
อืม
สั่งยุบพรรคด้วยเหตุแห่ง การกระทำการที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม
และมีข้อความบางคำที่ใช้กันมาตลอดมีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
อืม
นะฮะแล้วก็โยงไปถึงใครต่อใครที่เป็นสสเป็นคนของพรรคเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมตั้งแต่ลานพญานาคนะทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เลยกลายเป็นว่านี่คือพฤติกรรมที่เรียกว่าเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
อืม ฮะ
แล้วก็เอาคำวินิจฉัยครั้งนั้นเนี่ยมาเป็นศาลตั้งต้น
เป็นศาลตั้งต้นอืม
ยื่นร้องเพื่อเอาผิดยุบพรรคก้าวไกลเพราะเข้าข่าย
อ่ะ คนที่ร้องนี่คือกกต
นี่กกต.เป็นคนร้องแล้ว
อ่า
นะฮะร้องยุบพรรคทีเนี้ยก็ถ้าจะทำความเข้าใจว่าทำไมก้าวไกลถึงต่อสู้อย่างมาก เพราะเขาบอกว่า สิ่งที่นำไปสู่การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยแรกที่ว่าเข้าข่ายนั้นเนี่ยนั่นคือให้หยุดการกระทำ
อืม
แล้วพอศาลวินิจฉัยแล้วเราก็หยุดแล้ว
อืม
เอาอะไรต่อไม่อะไรออกจากพื้นที่ที่เป็นของพรรคทั้งหมด
ครับ
ส่วนตัวบุคคลก็ว่ากันไปเป็นเรื่องความเชื่อ
อืม
นะฮะก็จะป้องกันว่าไม่ได้เกี่ยวกับพรรคแล้ว
อืม
มันเป็นคนละคดีเป็นคนละกฎหมายกันอันนั้นคือรัฐธรรมนูญอันนี้คือกฎหมายลูกก็มีหลายคนก็พยายามชี้ประเด็นแบบนี้
อืม อืม
ทีนี้นะผมขมวดตรงที่ก้าวไกลพยายามที่จะแยกออกจากสองเรื่องว่านั่นน่ะหยุดแล้วเลิกแล้วแต่พอจะมายุบพรรคเนี่ยมันก็ต้องเป็นอีกกฎหมายฉบับหนึ่งเป็นอีกคำร้องหนึ่ง
อืม
เขาอยากจะเปิดให้มีการไต่สวนเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่า
อืม
ข้อมูลต่างๆของฝ่ายความมั่นคงที่นำใครต่อใครไปเชื่อมโยงนั้นเนี่ยมันยังขาดความชัดเจนอยู่2ประเด็น
คือ
ประเด็นแรกคือตัวบุคคล
อืม
ณเวลานั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นสสพรรคก้าวไกลเขายังเป็นนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมมีหลายคนนะฮะที่ทำเรื่องของ112นะฮะ
อืมอืม ครับ
แล้วรูปภาพต่างๆที่นำมาเสนอต่อศาลด้วยอีกเหมือนกันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่คนเหล่านี้จะมาเป็นสส
อืม
แต่ถูกนำมายำรวมไว้ในประเด็นเรื่องของคดียุบพรรคโปรดได้ให้ความเป็นธรรมกับก้าวไกลด้วย
อืม อืมอืม
นี่คือเขาเสนอไป
ครับ
แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยศาลท่านก็อย่างที่พี่โก้บอกเมื่อสักครู่ก็มันครบหมดแล้วอ่ะแม้กระทั่งคำชี้แจงของอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ที่เป็นหนึ่งในพยานที่เสนอไป10
อืม
ปาก
อืม
ศาลท่านก็ไม่เปิดพื้นที่ให้ทีนี้ประเด็นต่างๆเนี่ย มันมีอยู่2มาตรา92กับ
อืม
93เราเคยนำ
อันนั้นเป็นประเด็นที่
กกต.
เขา
อำนาจ
ใช่
นะฮะอำนาจกกต.เนี่ยก้าวไกลเขามองว่าคุณลัดขั้นตอน
ใช่
นะฮะเพราะคุณยัง
คุณใช้ fast track ลัดขั้นตอน
ขึ้นลิฟต์แก้วไปเลย
อืม
ยังไม่เรียกผมไปถามเลยไต่สวนก็ไม่ทำแต่กกต.ท่านก็ชี้แจงว่าคุณบอกมาตราหนึ่งแต่ผมกำลังทำอีกมาตราหนึ่ง
ฮะ อืม
92 ความปรากฏ 93 นายทะเบียนเขาตรวจสอบแล้วก็เสนอให้กกต.
อืม
เพราะนั้นนี่คือทั้งประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ก้าวไกลมีความประสงค์จะให้เปิดการไต่สวนแต่พอมาถึงวันนี้ศาลท่านมีทุกอย่างครบแล้วแล้วก็นัดฟังคำตัดสินในวันที่ 7 สิงหาคมวันแตกเสียงปืนในเชิงสัญลักษณ์การต่อสู้ทางการเมืองในอดีต
อืม ฟันธงรอดไหม
ผมฟันธงไปตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่รอด
นะฮะว่าคงจะยากสักหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ทีนี้ถ้าไม่รอดอันนี้เรามองต่อไปเลยนะพี่ก้อนนะ
แต่ถ้าไม่รอดเนี่ยมันกระทบชิ่งต่ออีกนะอาจจะยุบพรรคถูกปะ
คือหนึ่งมอง
ก็คือความหมายคือยุบพรรคสอง กรรมการบริหาร
ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อ่า
คือมันจะไปหลายดอก
ฮะ
ดอกแรกก็คือพรรคสิ้นสภาพ
อืม
พอพรรคสิ้นสภาพปุ๊บตามคำร้องของกกต.ก็คือให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งถูกร้องณเวลานั้น
อืม
นะณเวลานั้นนะหมออ๋องที่นั่งอยู่บนบัลลังก์วันนี้
ร่วงฮะ
เอาต้องร่วงนะตำแหน่งว่างหนึ่งตำแหน่งเลยนะใครจะแต่งตัวรอก็รอไปถ้าสมมุตินะเป็นอย่างที่ผมพูดคือ
ฮะ ครับ
ผมก็เชื่อว่ารอดยากนะจะบอกว่าไม่รอดซะเลยเดี๋ยวจะกลายไปขัดใจเพราะเขาสู้มาขนาดนี้แล้วบอกว่าไม่รอดซะเลยทีเดียวศาลยังไม่ตัดสินเลย
อืม อืม
รอดยาก
อืม
พอรอดยากเสร็จปุ๊บนะกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์คุณหมออ๋องเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคก็ต้องสิ้นสภาพไปด้วยผลของกฎหมายตรงนี้ด้วย
อืม
นะตำแหน่งว่างแน่ๆนะฮะถัดมาครับในรัฐธรรมนูญมาตรา101วงเล็บ10นั่นก็คือพรรคการเมืองใดที่ถูกศาลตัดสินยุบเนี่ยก็คนที่เป็นสสอยู่ณเวลานั้นก็เปิดทางให้ไปหาพรรคใหม่สังกัดภายใน60วัน
อืม
นะตรงนี้จะแตกกันนะฮะถ้าเป็นวงเล็บ9เนี่ยก็ถูกไล่ออกเนี่ย30วันต้องหาพรรคใหม่
ฮะ
แต่อันนี้พรรคถูกยุบให้เวลามากหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะก็60วันก็ไปหาพรรคใหม่
อืม
ทีนี้ถ้าอันนี้ถือเป็นดอก2นะพี่โก้นะ
ครับ
ดอกแรกคือมาตรา112นะฮะที่นำมาสู่ดอกที่2ก็คือยุบพรรคอีกดอกหนึ่งครับผมเนี่ยเสียวแป๊บเลยนะฮะประมาณสัก40ท่านที่เป็นสสณเวลานั้นแล้วก็เข้าชื่อกันเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112ตอนนี้ถูกร้องอยู่ที่ปปชไงครับ
อันนี้จะโดนด้วยไหม อืม
อีกคำร้องอยู่ที่ปปชเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะเดินไปอย่างเนี้ยผลของการยุบพรรคมันจะนำไปสู่อะไรบ้างนั่นก็คืออย่างน้อย 2-3 สิ่งที่ผมพูดถึงเพราะฉะนั้นทีนี้ตัดภาพกลับมาที่เรื่องของการเมือง
อืม
คงไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับว่าก้าวไกลตอนเนี้ยนะกระแสกำลังพุ่งนะมาแรงแซงทุกโค้ง
อืม
นะจะโค้งไหนโค้งไหนเนี่ยดูเหมือนใครจะตามไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาสะดุดเรื่องนี้นะฮะต้องมาจัดทัพกันใหม่อันดับแรก
อืม
2นะบุคลากรทางการเมืองที่เป็นอีกแถวหนึ่งที่ยืนอยู่แถวหน้านะเวลาเนี้ยชัยธวัฒน์ตุลาธนเอ่ยใครต่อใครเอ่ยเนี่ยก็ต้องถอยกลับไปแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ยืนอยู่มาไม่รู้อีกปีไหนจะครบ10
ครับ
ปีเพราะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแถวถัดไปก็จะต้องขยับขึ้นมา
อืม แต่นี้ตัวตายตัวแทนเนี่ยมันจะไหวไหม
กระแสยังอยู่ มันจะน้อยไงพี่โก้
อืม
คือเดี๋ยวบอกแม่มนตรี มองในด้านลบเกินไปตอนสมัยพ่อฟ้าเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยนะ
อืม
แล้วพอมาเป็นคุณพ่อแห่งชาติแหละ
อืม
นะฮะบัง
พอพิธา
คุณพิธาเนี่ยโอ้โหคาดไม่ถึงว่าแถว2เนี่ยจะระเบิดระเบ้อปรี๊ดกว่านะฮะเพราะฉะนั้นแถว3ก็ต้องรอดูว่าอย่างน้อยที่สุดในบุคลากรทางการเมืองแก่นแกนเนี่ยมันจะหายไป
ปี๊ดกว่า
นะกระแส
อืม
คงจะไม่แผ่วนะทุนคงจะไม่มีปัญหาแต่ตัวบุคคลบุคลากรทางการเมืองไม่สามารถที่จะสร้างภายในไม่กี่วันได้ครับพี่โก้ครับ
อืม